โอเคเจอกัน part สิบเอ็ดขอเตือนนะครับ part นี้หยาบเยอะ
กระดาษทราย
โย
จบเลยแบบนี้ part นี้คำหยาบเยอะมาก
ไอ้แสบ
ผ่านนี้โคตรหยาบครับ
เต้ซี่
เบาๆหน่อยก็ดี
ครับ
เบาๆหน่อยก็ดี
ล่างเลยซับกูหน่อย
เดี๋ยวล่างเลย
เหลือเด็กเหลือคอมกากว่ะ
Prevent all enemies from planting a bomb.
เฮียเต้
Fire in the hole!
เฮีย
Fire in the hole!
เฮียเต้ เอฟ ซี
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
แม่งวิ่งไม่สนใจโลกเลย
ไม่รู้ทำตะกอครับทำตะกอ
นี่แม่งคึกว่ะ
โอ้
Fire in the hole!
บนมีบนมี
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหตายเบียร์เป็นกองเลยว่ะ
แฟดบนแฟดบนแฟดบน
Fire in the hole!
เต็มหน้าครับ
โอ้
แบบได้สวยงามมาก
เอ ซี อี นูครับ
ไม่ใช่หรอกยิงไม่ทัน
เย็ดแม่
วาย
You win.
อะไรตะกรวด
เฮียเต้
Fire in the hole!
เฮีย
Fire in the hole! Fire in the
เอฟซีเฮียเต้ครับฮัลโหล
อย่าครับอย่าครับ
Fire in the hole! Fire!
หุยหุยหุย
Fire in the hole!
ห่วย
ไปเฮีย
ตายไปแล้ว
โดนแสงเลยเย็ดแม่
ที่วางตัว
ดูในโมงยังโดนแสงอะไรวะ
นั่นดิ รถมีรถมีก็ยกบนเลย
Fire in the hole!
บวกกลางไปเลยก็ได้
ซากซากเออ
อ๋อน้องเปียก
น้องเปียกโหน้องเปียกมาอย่างแรงอะครับ ดับเบิลยู ดี แซด โหดแม่งออกนี่มาแรงเหรอ
แม่งมาใส่เครื่องเจนี่หว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยล่างล่างล่างตัวนี้ล่างวางบนได้พี่โอ๊ต
โอเควาง
วางอะไรวะวาง
แทงไปวางเลยครับแทง
ไอ้เฮียโอ๊ตซองเด
เกิดมันไม่เกิดมันเอ้ยเรียกชื่อพ้องหน่อยดิโถ
ออย
เจ็บเจ็บเจ็บเว้ยเจ็บเว้ย
ออย
หวดหวด
หวดหวดหวด
เอาออกออกคลิปไอ้ตับเดอะมาร์ค
โดน
โด
โอกาส
ไอ้แบงค์หวดดิโห
เจ็บแม่งยิงเป็นแม็กเลยเจ็บ
เจ็บบ้าสามสี่นัด
ดู assist assist ขึ้นโถ
แปดแดงครับไม่ทำเอาไม่เอาอะไรเลยบอกตรง
เฮ้ยเอาจริงเดี๋ยวก็รอ
หกเจ็ดแปดอ่ะเอาหน่อย
สภาพ
ตอนนี้เราสองคนไม่ดีกว่า
ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ผมยิงโหดไปแล้วครับเกมนี้พอแล้วครับ
มันก็มีเกมหนักหรือเกมเบามั่ง เงินยับครับบอกตรง
บนจะแสงนะเข้าแล้วนะ วิ่งตัวแมวไม่เจอใครสักคนเลยไปไหนหมดวะ
เออ
ไปไหนหมดวะ
กองหมาตัวครับผม
หมาหรือหมู ไม่เช็ค
ไอโอ้โหเย็ดแม่
เย็ดแม่
เอ พี กูอีกแล้ว
ทำ ทำสกอร์อย่างเดียวเลยครับไม่ไม่สนใจทีมครับ ไม่สนใจทีมกันเลยครับพี่
อย่าไปสนครับอย่าไปสน
เต้มึงนำไอ้เต้กูไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
หนึ่งกับสองไม่ต้องวางแผนอะไรมาก
เล่นแม่ง
บวกแม่งอย่างเดียว แฟดกลางนะ
ก็โดนแฝงตลอด
แฟดกลางออกมาโดนละไมโง่อ่ะเฮียเต้
เหี้ยพ่อไอสัตว์โอ๊ต
บนวางได้ บนวางได้วางเองก็ได้
เอ้าหลังขาดครับอ่าตอนนี้ จี ดี แซด ไม่เอาควยเลย ครับ
A time bomb is placed in position.
เฮียแล้วกูเฮ้ยมีซ่าตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้อย่างเยอะ
สองมันอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเฮียเฮียเต้เฮียเต้
โอ้ยเหี้ยหลังตึกสองตัวตรงประตูตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะด่านนี้มีตึกด้วย ตัวนี้รู้สึกจะซาก
เยสตอนนี้
ไอโอ๊ตพกสองนัดตายเชื่อกูดิ
ฟันหัวแม่งด้วยมันเนี่ยเป็ด
<laughs>
โอ้เป็ดยังไม่เว้นครับ
อืมไง เก๊กท่าเลยสักพักแก้เนียน
เออ
เฮ้ยเอาแล้วเอาเอาเอาโอ้โห
กูบอกแล้วสองนัดตายเลยสัตว์
ล่าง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 
ลองนัดอะไรกดหมดแม็กอะ
หมดแม็กเหี้ยอะไรมึงลมดิสัตว์
<laughs>
เพลงจบแล้วไอ้เหี้ย
เพลงอะไรพี่
ฟังอะไรฟังที่เหนียว
ผมรักเมืองไทย
ไปทางเกิดซากตัวหนึ่ง
โอ้โหขอบคุณที่แฟดครับพี่
ของใครวะของ
แฟดแฟดเขาเกิดนะ
ไอ้เหี้ยแสงใครวะ
โอ้กูอยู่รายการมึงโดนแฟดอ่ะ
ฮุเล่
เฮ้ยนึกว่าเพื่อน ชื่อมันขึ้น เอา เบียงเบียง
เฮ้ยเบียง
วันนี้ไม่เล่นหนึ่งกันสอง
เฮ้ยอยู่ที่โหลดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
กิโล
อะไร
้ย
เฮ้ยอย่างไรเขาก็เอซิด
แอซิดมันกินไม่ได้จริงๆนะ
เฮ้ยเก็บได้เว้ย
ก้อนล่างไม่มีก้อนออกได้
บนมีบนมี บนสี่ แฟดเข้าบน
โอ้ ย
ต้องสนใจครับ อ่าตายฟรีอีกแล้วครับโอ้โห
เล่นล่างเลยทำล่างเลยบนเยอะ
ก้อนไม่เช็คเลยอ่ะ
เฮ้ยซาก
แทงครับยิงอะไรครับ
แปดลวกกลางแปดลวกกลาง
ซากตัว เบนซี่
ไอ้เปียกขวามือมึงอ่ะ
เออเออ
พี่เต้พี่เต้ยิงลมครับ
โอ้ ไม่น่า เอฟ ซี พี่เต้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทราบไม่ทราบ กากจริง
โอ้แม่ง
ผิดตัว
ผิดตัว
สมัยซากแทน
เฮ้ยโลแดง
You lose.
ไอเอิร์ธทำไมมันตายหกเลยวะ มึงตายทุกวินเลยเหรอ
ตายทุกวิน
ตายทุกวินเลยเหรอวะ
แต่เต้มามาล่างกูเลยเต้
ไปเลยไปเลยทำด้วย ลองแฟดนะ แฟดออก ไม่อยากทีมส่งแข่งกันนะ โหดก็โหด
อย่างเงี้ยน่าโหด
โอ้แฟด
ผมเทพออนไลน์ครับ
เกิดมาเจ็บผมเกิดแม่งสามเจ็บหนึ่งเบนซี่เจ็บ
Negative.
ไอเต้มันงมแสงเอาเต้ไปดิ
สร้างเอ้ยล่าง
งมแสงพ่อมึงดิ
ไข่แตกแล้วเว้ย
ไม่แตกไม่แตก
โอ้โหโดนย่างซ่าอีกแล้ว
ล่าง บอกแล้วไม่แตก
You win.
หนึ่งสี่โลกจริงๆตายทุกวิน
เฮ้ยแปดแดงเกะกาวะออกไป
โอ้โห
<laughs> เกะกะลูกตา
อ่อนหน้าอ่อนหน้า
อย่างน้อยก็เห็นว่าพาร์ทก่อนทำดี
โอ้โหขาวอ่ะ
ใครปาเบิร์ดแต่กูวะ
ล่างออกคนเกิดหน่อย ใจแมวระเบิด
ขึ้นเบียงได้แล้วนะบอกมีเปล่า
ขึ้นเล่นบน
มีมี
ประธานซาก
ได้เล่นบนได้
สวย
บนเล่นเลย
บอสบอสอยู่กล่องกล่องบอเปียกกล่องบอเอ้า
บอกตายแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยขึ้นเบียงไปตัวตอนไหนขึ้นเบียง
อีปิก อะไรของอีปิกวะยืนดูให้กูเสือกปล่อยมายิงกูเฉยโอ้ดูดูดูตะไน
โอ้อะไรวะ
เฮ้ยได้กลางสองตัวอีกตัว
โอ้
เอ้าหลบแล้วยังยิงโดน
เจ็บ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 
เล่นบนได้เล่นบนได้วางบนเลย
เจ็บทุกตัวไอ้เหี้ยโอ๊ตอะ
เจ็บยิงโดนจริง
เอาเอาไงครับเอาไว้
ไป
โอ้แล้วเหลือใครไม่เหลือไอ้เหี้ยแม่งโคตรเบื่อไอ้เหี้ยน่ะ
เฮ้ยเบา
เฮ้ยเดี๋ยวกูสไนโชว์แม่งดิ
That time bomb is placed in position.
พร้อมพร้อม
แล้ววันนี้เต้เน็ตไม่หลุดเลยเว้ยเป็นไปได้ไงวะผีหลอกไอ้เหี้ย
อ้าวออกคลิปออกคลิป
เฮ้ย
ๆออกคลิปเขาไม่หลุดกันหรอก ดูครับช็อตนี้
อันไง
ว่ายิงไม่น่านั่งมองแฟดโอ้โหชอบเลยอ่ะ
มาแล้ว
สองลูกครับหวานเลย
โอ้โหไม่ติดเหรอวะ
เย็ด
เฮ้ย
ไม่ติดแฟดเหรอวะ
เออ กูยังติดเลยนะ
ไม่ติดเหรอวะ
กูยังติดเลย
เอ้ยในคลิปไม่ติดในคลิปไม่ติด
แฟดแฟดนะนะ
เขาใส่แว่นเลเซอร์ที่มองทะลุ
ใส่แว่นสามดีไง
หลับ หลับตา
รับรับได้ทุกสถานการณ์
ไอสัตว์มัวแต่พูดกันอยู่ไอสัตว์เด้งเลย
ล่างดัน
ตามตาม
สวยก๊อต
แม่งยิงใครไม่ตายเลยอาทิตย์หกแล้ว
ผมยิงใครไม่ตายแถมยิงไม่โดนด้วยพี่
แฟดขึ้นเบียงนะ
โอ้ยบนดันมาสามว่ะไอ้ที่บนดันมาเกิดมาสามแล้วเฮ้ย
ตายเบียงมี อ้อมอ้อมเกิดกันดันบนเลย
ข้างบนน่าจะได้บนน่าจะว่างมันอ้อมไม่เกิดเรา
โอ้โหแล้วใครแฟด
กูไม่ได้แฟดนะ
อ้าวอ้าวโหลแดงครับหวัดดี
อ้าวโอ้เนียนเนียนเนียน
อ้าวโหลโหลแดงหวัดดีอ้าวชิบหาย
<laughs> ลงเอง
เฮียเต้เย็ด
ไงอะเฮียเต้ทำได้
ตัวนี้บน
เขาชื่อเฮียพี่
ตัวนี้สร้างแล้วประมาณสามสิบได้
อ่านสื่อไม่ออกอย่าเป็นเฮีย
โอ้โหแท้งครับต่อหน้าต่อตาครับ
You win.
เฮียเต้พูดหน่อยครับเฮียเต้
คุยอะไรสัตว์พูดมาก
หัวร้อนครับหัวอย่าร้อน
ที่หนึ่งลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปที่หนึ่งเอง ช่วยล่างที
เขาแต่งตัวอะไรของมึงวะ
เสร็จถึงล่างสุดยอดครับสองลูก ปัง
แฟดเกินนะ สองลูก วางได้วางเลยสนาย ไม่วางหรอกห่วงสกอร์
ใต้เบียง
อ้าวออกไปหนึ่ง
เจอเจอใต้เบียง
โอ้ไม่ตายสักตัว
ใต้เบียงสองเลย
ออกไปหนึ่ง
เจ็บแล้วมั้งสองตัวเนี้ย
เต้หลบดิเต้เกะกาวหลบดิ
หลบมา
เยส
เข้าหน้ากูไอ้สัตว์
อ่าที่โล ที่โลสวัสดีครับที่โลฮัลโหล
เอ้า
ฮัลโหลวะ
ไฮโลอ่ะพี่
<laughs>
ไฮโลอ่ะ ไฮโลผมไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหลวะ
You win.
เฮ้ยชื่อเพื่อน
ฮัลโหลวะอ่านชื่อไม่ออก
<laughs> เฮียเต้
เฮียเต้ครับกู
ห้องก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตึงนะ
โคตรหยาบ
Fire in the hole!
บนบนมันแฟดมา
Fire in the hole!
ต่อหน้าต่อตา
พี่โอ้โห
เฮ้ยเบนซี่ซากแล้วเบนซี่ดาวแดง
ยาวเฮ้ย
กองหมู
บอบอบอสไน
แสงบอกสองลูก
ไอ้บอกกล่องหมูวะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
You win.
อ่าโหลแดงสวัสดีครับโหลแดง
ไอ้โหลอะไรแม่งดูแอซิดดิ
โอเคพาร์ทสิบเอ็ด
โหลแดงครับกากกากครับโหลแดงครับ
แอซิด ดูแอซิดดิโถ
บอกไม่เกี่ยวครับ
ไม่ไม่
พอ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 จบจบจบ
ยิงไม่ตายอ่ะ
โคตรหยาบ
เฮียเต้เดี๋ยว
โอเคพอ